ผมคิดว่าในแง่ของมาแทนที่คนเนี่ยก็ต้องดูว่าถ้ามันเป็น role ที่ทำซ้ำๆ
ค่ะ
ไม่ต้องตัดสินใจไม่ได้รับผิดชอบอะไรมาก อันเนี้ยมีความเสี่ยงสูงที่จะโดน replace ที่เขาใช้คำว่าเป็น Agentic เอ ไอ ขึ้นมาเนี่ยก็คือว่ามันไม่ใช่แค่พูดคุยกับเราอย่างเดียวละแต่สามารถไปช่วย execute งานต่างๆของเราได้ สามารถเขียนอีเมลปุ๊บสามารถส่งงานสั่งงานต่อได้ สามารถตามงานได้ สามารถ execute งานที่มันซับซ้อนได้ สามารถวางแผนให้เราได้นะครับส่วนใหญ่ analogy ที่คนจะใช้กันก็คือเหมือนกับเป็นพนักงานดิจิทัลเพิ่มขึ้นมาให้เราหนึ่งคนนะครับ
ค่ะ
อะไรเป็นเหตุเป็นผล เอ ไอ คิดได้หมด
อืม
แต่อะไรที่มันไม่เป็นเหตุเป็นผลอะไรที่มันต้องใช้เรื่องของ value เรื่องของใจเรื่องของ judgment อะไรดีกว่าอะไรเนี่ยอันเนี้ยผมคิดว่าสุดท้ายแล้วก็ยังเป็นคนอยู่ดี
ค่ะ
เอ ไอ ไม่สามารถมาแทนได้ ความถูกต้องของข้อมูลก็เป็นประเด็นที่สำคัญครับ แล้วก็ มัน ต้องมองทั้งในมุมของความถูกต้องของข้อมูล ภายในของตัวเองด้วย แล้วก็ความถูกต้องของข้อมูลด้านนอกที่เข้ามานะครับหลายครั้งหลายๆครั้งเนี่ยองค์กรมักจะไป
เรื่อง เอ ไอ ดูจะเป็นปรากฏการณ์ของยุคมากนะคะ จาก เอ ไอ มาสู่ Agentic เอ ไอ นะคะ พัฒนาการของ เอ ไอ ณ บริบทนี้นะคะ ดรมองเห็นอะไรในปี สองพันยี่สิบห้า และถ้ามองไปในอนาคตเนี่ย จะพัฒนาจะล้ำไปได้ไกลขนาดไหนคะ
ก็ เอ ไอ จริงๆก็เป็นคำศัพท์ที่มีมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่คอมพิวเตอร์ยุคแรกออกมาหรือตั้งแต่สมัยอลันทัวริงเนี่ยเขาก็พูดถึง เอ ไอ หรือ Artificial เนี่ยกันมานานแล้วนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วโมเดลที่พวก ChatGPT ใช้เนี่ยที่เขาเรียกว่าเป็น Large Language Model อะไรพวกเนี้ยมันก็มีมานานแล้วสักพักหนึ่งนะครับ แต่ว่าจุดที่ทำให้เทคโนโลยีอย่าง ChatGPT มันเกิดขึ้นมาได้เนี่ยคือฮาร์ดแวร์เนี่ยมันเร็วขึ้นนะครับ ซึ่งเจ้าที่เก่งมากๆเลยก็คือเรื่องของ NVIDIA นะแต่ว่าซอฟต์แวร์เนี่ยมันมันคล้ายๆเดิม ทีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยไอ้ generative เอ ไอ หรือ ChatGPT พวกนี้มันเป็นแชทบอทธรรมดานะครับ แต่ปีนี้ที่เขาใช้คำว่าเป็น Agentic เอ ไอ ขึ้นมาเนี่ยก็คือว่ามันไม่ใช่แค่พูดคุยกับเราอย่างเดียวละ แต่สามารถไปช่วย execute งานต่างๆของเราได้ สามารถเขียนอีเมลปุ๊บ สามารถส่งงานสั่งงานต่อได้ สามารถตามงานได้ สามารถ execute งานที่มันซับซ้อนได้ สามารถวางแผนให้เราได้นะครับส่วนใหญ่ analogy ที่คนจะใช้กันก็คือเหมือนกับเป็นพนักงานดิจิทัลเพิ่มขึ้นมาให้เราหนึ่งคนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งซึ่งภาพเนี่ยผมคิดว่าไม่ไม่ห่างไกลเลยนะครับ ส่วนใหญ่องค์กรในไทยเองเนี่ยองค์กรใหญ่ๆเนี่ยก็มีทีมที่ทำเรื่องนี้เนี่ยกันหนักหน่วงมากๆนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเราก็คงจะได้เห็น แล้วก็ได้ใช้งานพวก Agentic เอ ไอ เนี่ยจากองค์กรต่างๆเนี่ยเยอะพอสมควรนะครับ ตัวอย่างเช่นปกติแล้วอาจจะ แค่คุยผ่านแชทบอทเขาอย่างเดียวนะครับต่อไปมันก็สามารถคิดคำนวณต่างๆได้ดีมากขึ้น
ค่ะ
เช่น สมมุติว่าเราบอกว่าเอ้ยเราอยากจะได้ของ พรุ่งนี้สั่งของ น่าจะได้สักกี่โมงดีนะครับถ้าเป็นแต่เดิมมันอาจจะบอกมาคร่าวๆว่าตอนเช้า เก้าโมงถึงเที่ยงนะครับในระบบ Agentic เอ ไอ ที่ดีขึ้นมันก็อาจจะบอกละเอียดได้มากกว่านั้นเช่นอาจจะบอก สิบโมงแต่อาจจะมีโอกาสเลทหน่อยสัก สิบถึงยี่สิบ นาทีอะไรก็ว่าไป
คือคิดวางแผนให้เราเสร็จสรรพ
ใช่ครับที่มันคิดได้ขนาดนั้นเนี่ยเพราะว่ามันไม่ได้แค่ ดูว่าสล็อตว่างไม่ว่างครับมันก็จะคิดเยอะกว่านั้นว่าเฮ้ยตอนนั้นของมีไหม traffic มันจะเป็นยังไง คนขับคนนั้นอยู่ไหนก่อนที่จะมาส่งเราอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะเอาเข้ามาคิดได้ มากขึ้นนะครับแล้วก็แม้แต่ พวก ChatGPT อะไรพวกนี้มันก็ออกฟีเจอร์ใหม่ๆขึ้นมานะเป็น Operator เป็นอะไรต่างๆเนี่ยที่ทำให้คนทั่วไปเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ง่ายมากขึ้นนะครับนี่ก็จะเป็นเทรนด์ที่ผมคิดว่าเกิดขึ้นชัวร์ๆในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับแต่มองไปในอนาคตเป็นอะไรอีกเนี่ยมันก็จะมีอีกคำหนึ่งที่อย่างเจนเซ่นหวงพูดถึงว่าคือคำว่า physical เอ ไอ คำว่า physical เอ ไอ ก็คือว่าเป็น เอ ไอ ที่เข้าใจธรรมชาติของโลกใบนี้มากขึ้นนะครับจากเดิมเนี่ยมันเรียนรู้จากข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวแต่มันมันไม่ได้รู้จักกฎเกณฑ์ทางฟิสิกส์หรือว่ากฎเกณฑ์ทางชีววิทยาขนาดนั้นนะอย่างที่เราชอบเห็นคือแบบเฮ้ย generate รูปคนนี้ขึ้นมาหน่อยนิ้วมีห้านิ้วมั่งหกนิ้วมั่งอะไรพวกนี้นะเพราะว่ามันไม่ได้รู้ว่าเอ้ยถ้าเป็นคนเนี่ยจริงๆต้องมีสักห้านิ้วใช่ไหมครับถ้าเรา
ค่ะ
generate เรื่องของ ทำหนังอันนึงเราโยนบอลขึ้นไปเนี่ยมันก็ต้องเป็นไปตามกฎแรงโน้มถ่วง
ค่ะ
ของนิวตันอะไรต่างๆพวกเนี้ย เอ ไอ มันไม่ได้รู้ขนาดนั้นทุกวันนี้นะครับก็เลยมีคำว่า physical เอ ไอ เข้ามาก็จะทำให้เหมือนกับเหมือนคนมากขึ้นนะครับ
คือต่อไปตรรกะมันจะสมเหตุสมผลแบบมนุษย์มากขึ้น
ใช่ครับใช่ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าคนฟังอาจจะงงมันมี เอ ไอ เต็มไปหมดเลย Agentic Generative เอ ไอ หรืออะไรพวกนี้นะครับคือพวกนี้ผมผมมองว่ามันเหมือนกับ ในแง่นึงมันก็เป็นเรื่องของ Marketing เนาะเพราะว่า
ค่ะ
ทุกปีบริษัทต่างๆก็ต้องมีคำอะไรสักอย่างพูดขึ้นมาเพื่อให้เหมือนกับเฮ้ยมีของใหม่ออกมาแล้วนะนะครับซึ่งเวลาเรานึกถึง เอ ไอ เนี่ยเราก็จะได้ยินข่าวว่าแบบโอ้ต้องใช้พลังงานประมวลผลเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนี่ยมันก็คนฟังที่อาจจะไม่ได้อยู่ใน field ก็อาจจะรู้สึกว่าโหมันล้ำไปอีกแล้วมันล้ำไปอีกแล้วเดี๋ยวต้องใช้ข้อมูลเยอะขึ้นแล้วเยอะขึ้นอีกแล้วตามไม่ทันแน่ๆเลยนะครับ แต่ว่าไออย่างที่จีนที่เพิ่งออกมาเรื่องของ DeepSeek เนี่ยมันก็เป็นตัวอย่างที่ดีว่าจริงๆแล้วเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีเนี่ย ไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องถึกเข้าว่าอย่างเดียวก็ได้นะ
อืม
เรา step back ขึ้นมาหน่อยแล้วใช้ความคิดเพิ่มขึ้นหน่อยมันอาจจะได้ของที่ถูกกว่าแล้วก็ทำได้อาจจะดีกว่าด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็จริงๆตัวอย่างของ
ค่ะ
DeepSeek เนี่ยมันอันนั้นเป็นเป็นเป็นเกมระดับโลกนะครับแต่ว่าถ้าเราย่อส่วนลงมาหน่อยเป็นเกมระดับองค์กรเนี่ยผมมองว่าภาพคล้ายๆกัน คือเราเห็นเทคโนโลยี อลังการนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยเนี่ยแต่ว่าเราเราอย่าไปตามทั้งหมดนะพยายามกลับมาดูว่าเอ้ยจริงๆแล้วปัญหาของเราคืออะไรแล้วถ้าเราจะแก้ปัญหานี้เนี่ย วิธีที่ง่ายที่สุดในการแก้คืออะไรนะครับแล้วลองวิธีง่ายๆดูก่อนแล้วค่อยถ้ามันไม่ work ค่อยพัฒนาระดับความซับซ้อนเนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมเชื่อว่าหลายองค์กรเนี่ยก็จะพบว่าหลายๆปัญหาเนี่ยบางทีมันสามารถแก้ได้ โดยที่ไม่ต้องใช้ Data Center อะไรเยอะแยะมากมายเลยเหมือนกับที่ DeepSeek สามารถ beat ChatGPT ได้โดยใช้พลังงานเพียงนิดเดียวครับ
อย่าง Agentic เอ ไอ นะคะที่เมื่อสักครู่ดรอธิบายมานะคะเราก็เห็นภาพระดับหนึ่งแล้วนะคะว่าวางแผนคิดจัดการต่อได้นะคะแต่คือเลเวลความฉลาดหรือว่าการทำงานของ Agentic เอ ไอ เนี่ยมันไปได้ไกลมากแค่ไหนคะคือเคยได้ยินว่าก็ถึงขั้นเป็นกลุ่ม Staff เอ ไอ ของเราได้นะคะบาง คนก็บอกว่าอนาคตคุณทำสตาร์ทอัพคุณเป็นยูนิคอร์นได้เลยนะคะมีคุณแค่คนเดียวนะคะที่เหลือเป็น เอ ไอ ทำงานนะคะเขาเป็นทีมเวิร์กทำงานให้เราได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแทนคนได้ขนาดหรือเปล่า
คือผมว่าข้อจำกัดอาจจะไม่ได้อยู่แค่ที่เทคโนโลยีอย่างเดียวมันอาจจะต้องมาดูด้วยว่า คนในฐานะเจ้าของ เอ ไอ เนี่ย
ค่ะ
เราใช้งานมันยังไงนะครับเพราะว่า เอ ไอ จริงๆแล้วถ้ามีข้อมูลมาเนี่ยมันก็คิดจัดการได้หมดอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเวลาเราพูดถึง Agentic เอ ไอ เนี่ยมันไปทำอะไรบางอย่างให้เราเนี่ย เราต้องมานึกภาพว่าเราจะทำงานร่วมกับมันยังไงเพราะว่าข้อเสีย เอ ไอ อย่างหนึ่งคือมันรับผิดชอบไม่ได้นะครับสมมติไปทำความเสียหายมาเนี่ยเราไปฟ้องมันไม่ได้นะครับว่าทำอะไรผิดคนที่โดนฟ้องคือเราเอง
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมาดูว่าเราจะ work ยังไงนะครับซึ่งซึ่งซึ่งในมุมผมเนี่ยผมคิดว่ามันควรจะมองภาพแบบนี้ว่า เอ่อ เอ ไอ เนี่ยเป็น เหมือนกับ เป็นตัวแนะนำแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่จะ execute อะไรที่มันสำคัญจริงๆเนี่ยคนยังต้องเป็นคนอยู่ดีเพราะคนคือหน่วยที่รับผิดชอบได้นะครับ ทีนี้เนี่ย มันจะเกิดเหตุการณ์ที่ว่าบางครั้ง เอ ไอ มันอยากจะคิดหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ไม่ตรงกับที่คนคิด คนบอกว่าต้องไปซ้าย เอ ไอ บอก ถ้างานแบบนี้ไปขวาดีกว่า จุดสำคัญขององค์กรก็คือว่าเราต้องสามารถ เขาเรียกว่าเป็น post analysis คือสามารถวิเคราะห์ย้อนหลังไปได้ว่าเฮ้ยไอตอนที่เกิดการตัดสินใจตรงนั้นเนี่ยใครถูกคนถูกหรือว่า เอ ไอ ถูก ถ้า เอ ไอ ถูกเนี่ย เราก็ ถามว่า เเราก็ต้องไปบอกคนว่าเฮ้ยจริงๆ เอ ไอ มันคิดมาดีแล้วนะเเพียงแต่ว่ามันอาจจะคิดในภาพที่มันใหญ่กว่าที่คนเคยคิดเท่านั้นเองคนก็เลยคิดว่าไม่ไม่
ค่ะ
make sense ก็ต้องไปปรับทัศนคติของคน แต่มันก็จะมีเคสที่คนถูก เอ ไอ ผิด เราก็มาดูว่าอ๋อที่คนถูกเนี่ยเพราะว่าคนเขารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้จะต้องไปดูข้อมูลอีกชุดหนึ่งหรือเปล่าและ เอ ไอ มันไม่รู้ตรงนี้มันเลยตัดสินใจผิดพลาดไปก็ต้องมี feedback กลับมาในการพัฒนา เอ ไอ ว่าเฮ้ยจะเอาสิ่งที่คน Data ข้อมูลที่คนรู้ตัวนี้เข้ามาในอยู่ใน เอ ไอ ได้ยังไง หรือมันอาจจะมี logic บางอย่างว่าเฮ้ยถ้าจะต้องดีลกับลูกค้า กลุ่มนี้เนี่ยในเหตุการณ์แบบนี้จริง ๆ แล้วมันต้องทำแบบนี้คิดตามสูตรไม่ได้หรอกไอ้ไอ้คล้ายๆกับ wisdom พวกเนี้ยบางที เอ ไอ มันคิดไม่ได้ เราก็ต้องมีการทำ post analysis เพื่อ feedback กลับเข้ามาในที่ เอ ไอ นะครับ เพราะฉะนั้น การที่เรา feedback แบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยจะเห็นว่า เอ ไอ มันก็จะคิดได้ใกล้เคียงคนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ คนเองก็จะรู้สึกไว้ใจ เอ ไอ มากขึ้นเรื่อยๆนะ
อืม
เพราะฉะนั้นผมมองว่ากลับมาที่คำถามคือเป็นไปได้ไหมที่ใน long term เนี่ยมันจะมาแทนที่เลย ผมเชื่อว่าเป็นไปได้นะครับ เพียงแต่ว่าต้องมานั่งดูเท่านั้นเองว่าเราจะเขาเรียกว่าเป็น governance นะครับว่าจะจะวางแผนเรื่องของความความรับผิดชอบในกรณีที่มีเหตุผิดพลาดเนี่ยได้อย่างไร
อืม ค่ะ แต่โอเคนะคะมันมีคนอยู่ในลูปอยู่บ้างใช่ไหมคะคือแต่ว่ามันอาจจะน้อยลงไปได้เยอะอาจจะเป็นเจ้าของกิจการและทำงานกับ
อืม
เอ ไอ ภายใต้การวาง กฎเกณฑ์เรื่องของความรับผิดชอบนะคะหรือว่าคือการประเมินผลดีผลเสียจากการที่ใช้ เอ ไอ มาเป็นทีมช่วยตัดสินใจ
ใช่ครับคือผมคิดว่าจริงๆ หรือมันไม่ต้องตัดสินใจซับซ้อนก็ได้ครับ คือถ้าเรานึกภาพ back office ขององค์กรหลาย ๆ องค์กรเนี่ย บางทีถ้าเราไปนั่งดูว่าเฮ้ตกลงวันวันหนึ่งพนักงานคนนี้เขาทำอะไรเนี่ย เราอาจจะพบว่าจริง ๆ เขาไม่ได้ทำอะไรมากเลยนะก็หยิบ Data จากทีมนี้มา
ค่ะ
ลง Excel เทียบไหนช่องนี้ตรงกับช่องนี้ไหมไหนแล้วไปดึงข้อมูลจากโฟลเดอร์นี้เข้ามาแปะเสร็จแล้วเปลี่ยน
อืม
format หน่อยส่งไปให้อีกทีมหนึ่งหมดละหน้าที่หนึ่งวัน ซึ่งถ้ามันมี ทำประมาณเท่านี้ ผมเชื่อว่า Agentic เอ ไอ มัน replace ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เพราะมันไม่มีการตัดสินใจเลยถูกไหมฮะ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าในแง่ของของมาแทนที่คนเนี่ยก็ต้องดูว่าถ้ามันเป็น role ที่ทำซ้ำๆ
ค่ะ
ไม่ต้องตัดสินใจไม่ได้รับผิดชอบอะไรมาก อันเนี้ย มีความเสี่ยงสูงที่จะโดน replace
คำถามคลาสสิกสุดๆนะคะอีกครั้งแล้วมนุษย์เนี่ยอยู่ตรงไหนในสมการหรือว่าในลูปค่ะคือถ้าโลกที่ถ้า Agentic เอ ไอ เนี่ยทำงานได้ได้ perfect ขนาดนั้นแล้วเรามีระบบที่รองรับเพียงพอแล้วนะคะว่าควรที่จะวางแผนทำงานร่วมกับมันยังไง
ผมคิดว่าเรื่องการตีคุณค่า หรือว่าความคิดที่มันไม่ใช่เรื่องของ logical thinking อย่างเดียว ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่า โจทย์คือ ทำร้านอาหารธุรกิจฉันทำร้านอาหาร แล้วมีจานอยู่หนึ่งจานนะครับ มีลูกค้าเข้ามาสองคนสั่งอาหารพร้อมกัน คำถามคือคุณจะทำยังไง ท่าแรกคุณอาจจะบอกว่าให้ลูกค้าคนแรกก่อน แล้วคนที่สองรอไปรอคนแรกเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวล้างส่งให้นะ อีกท่าหนึ่งอาจจะบอกว่าไม่ได้ลูกค้าสำคัญลูกค้าหิวมาแล้วต้องได้กิน ก็คือต้องวิ่งไปหาซื้อจานอีกจานหนึ่ง
ค่ะ
มาเป็นสองจานแล้วก็มอบให้ลูกค้าทั้งสองคน คำถามคืออย่างไหนดีดีกว่ากัน อันนี้ เอ ไอ ตอบไม่ได้ใช่ไหมครับมันคือมันคือ value ของเจ้าของร้านอะว่าคุณ value ของคุณคืออะไร
อืม ค่ะ
branding ของคุณคืออะไร ซึ่งพวกนี้ผมคิดว่ายังเป็นหน้าที่ของมนุษย์อยู่นะครับ ผมมองแบบนี้ว่า ถ้าเรามองความสามารถของว่าคนคนหนึ่งมีความสามารถอะไรบ้างหนึ่งก็มีความสามารถในแง่ของทางกายภาพเคลื่อนไหวได้สามารถออกแรงยกของนู่นนี่นั่นได้ใช่ไหมครับซึ่งความสามารถนี้เนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วตั้งแต่ยุคของแบบ Industrial Revolution ที่เราเรามีเครื่องยนต์กลไกมาทำงาน ทีนี้ความสามารถที่สองของคนก็คือเรื่องของการคิดที่เป็นเหตุเป็นผลที่สิ่งมีชีวิตอาจจะคิดไม่ได้อื่นอาจจะคิดไม่ได้ แต่ว่า เอ ไอ อะไรต่างๆเข้ามาปุ๊บเนี่ยไอความคิดที่เป็นเหตุเป็นผลเนี่ยที่จากเดิมเราคิดว่ามันคือสิ่งที่ดีมากสำหรับมนุษย์เนี่ยผมคิดว่าไอเนี่ยก็จะเริ่มฝ่อไปไม่ได้สำคัญขนาดนั้น อะไรเป็นเหตุเป็นผล เอ ไอ คิดได้หมด
อืม
แต่อะไรที่มันไม่เป็นเหตุเป็นผลอะไรที่มันต้องใช้เรื่องของ value เรื่องของใจเรื่องของ judgment อะไรดีกว่าอะไรเนี่ยอันเนี้ยผมคิดว่าสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
ก็ยังเป็นคนอยู่ดี เอ ไอ ไม่สามารถมาแทนได้นะเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย บริษัทบริษัทหนึ่งสุดท้ายแล้วเจ้าของมันก็ต้องเป็นคนอยู่ดี
อืมส่วนนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่มนุษย์ก็ต้องพิจารณานะคะเราก็อาจจะต้องมีวิธีการคิดเชิง การ ให้ เหตุผลเชิงคุณค่านะคะคือทางตรรกะทางศีลธรรมคือเราก็ต้องมีส่วนนั้นสมบูรณ์นะถึงถึงจะไม่ถูก เอ ไอ replace นะคะทีนี้คือสิ่งที่อาจจะมาคู่กับ เอ ไอ นะคะอาจจะเป็นเทรนด์หนึ่งก็คือเรื่องของความถูกต้องของข้อมูลอย่างที่เราเห็นปัจจุบันนี้นะคะมันก็จะมีภัยทางด้านความมั่นคงความปลอดภัยไซเบอร์ misinformation มากมายนะคะส่วนนี้มันเป็นความเสี่ยงยังไงบ้างคะที่เราจะต้องเจอในอีกอนาคต
ความถูกต้องของข้อมูลก็เป็นประเด็นที่สำคัญครับ แล้วก็ มัน ต้องมองทั้งในมุมของความถูกต้องของข้อมูลภายในของตัวเองด้วย แล้วก็ความถูกต้องของข้อมูลด้านนอกที่เข้ามานะครับ หลายครั้งหลายๆครั้งเนี่ยองค์กรมักจะไป โทษ สิ่งที่อยู่ข้างนอกเนี่ย
ค่ะ
เยอะไปหน่อย แล้วลืมลืมดูเรื่องของความถูกต้องของข้อมูลที่มันอยู่ภายในองค์กรตัวเองเหมือนเหมือนคนคนวิ่งอ่ะวิ่งวิ่งไปแล้วล้มเราก็นึกว่าคนผลักบางทีคนก็ผลักจริงๆ แต่บางครั้งมันไม่มีใครผลักเลย แต่ว่าสะดุดขาตัวเอง
อืม
ล้มอะไรเงี้ย ผมยกตัวอย่างเช่นว่าการทำ demand forecast เนี่ย ว่าเอ้ยลูกค้าคนนี้เขาอยากจะซื้อของ เอส เค ยู เรามากน้อยแค่ไหน บริษัทอาจจะอาจจะมีการเก็บข้อมูลไว้อย่างดีเลย แต่สุดท้ายเนี่ยพอไปเทรนเราอาจจะพบว่ามันมีช่วงหนึ่งที่อยู่ดีลูกค้าเนี่ยเขาเปลี่ยนพฤติกรรมจากเดิมเคยซื้อ เอส เค ยู นี้ แล้วไปซื้ออีก เอส เค ยู หนึ่ง แล้ว เราก็ไปคิดว่าเอ้ยลูกค้าเนี่ยมีการเปลี่ยนพฤติกรรม แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นว่า ลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนพฤติกรรม แต่ว่าสินค้าตอนนั้นหมด เซลล์ก็เลยไปขายของ เอส เค ยู เดิมๆเนี่ยให้กับกับทางนั้นแทน กลายเป็นว่าจริงๆเคสเนี่ยลูกค้าพฤติกรรมเหมือนเดิม แต่ว่าตัวเราเองที่ผิดพลาดไปหรือว่าล้มล้มสะดุดขาตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของ ข้อมูล disinformation เนี่ยผมว่ามันก็มองได้สองมุมคือหลอกตัวเองกับคนข้างนอกมาหลอกเรานะเมื่อกี้คือลักษณะของการหลอกตัวเอง
ค่ะ
คนข้างนอกมาหลอกเราเนี่ยก็ เป็นอะไรที่น่ากลัว เพราะว่า Agentic เอ ไอ เมื่อกี้ที่เล่าเนี่ยมันคือเล่าในเชิงการใช้งาน แต่ว่าถ้าเรามาใช้ในเชิงความไม่หวังดีเนี่ย มันก็น่ากลัวเพราะว่ามันก็สามารถปลอมเป็นคนได้เสียงเหมือนกับพนักงานนั้นได้เลยอีเมลอาจจะใกล้เคียงกันมาก
อืม ค่ะ
วิธีสไตล์การเขียนอีเมลอาจจะใกล้เคียงผู้บริหารเรามากนะครับซึ่งสมมุติว่า มีใครสักคนแฮ็กเข้ามาได้แล้วปลอมเป็นการเขียนอีเมลสไตล์คล้ายๆผู้บริหารเราเนี่ย บอกให้ไปส่งข้อมูลนู่นนี่นั่นให้แล้วสมมุติว่าโอกาสคนที่คนจะหลงเชื่อเนี่ยน้อยมากสมมุติว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่พนักงานมีอยู่ร้อยคนสมมติ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คูณร้อยเนี่ยก็แสดงว่าหนึ่งคนเนี่ย แน่ๆที่จะหลงเชื่อใช่ไหมครับพอหลงเชื่อทีหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันก็เกิดความเสียหายได้เช่นมันอาจจะกลายเป็นว่าคุณไป ไปส่ง trade secret ออกไปข้างนอกของบริษัทหรือเปล่าพวกนี้นะครับก็ก็เป็นเป็นเป็นเทรนด์ที่ผมคิดว่าทั่วโลกก็ให้ความสำคัญนะครับจริงๆเรื่องนี้ Gartner ให้เป็นหนึ่งในสิบเทคโนโลยีเทรนด์ของปีนี้เลยที่ที่ควรจะต้องจับตาดูคือเรื่องของ disinformation security ครับ
เพราะคือถ้าเชื่อมต่อจาก Agentic เอ ไอ อย่างที่ดรบอกนะคะ คือถ้า Agent หรือว่าตัวแทนที่เป็น เอ ไอ ของเราเนี่ยไปทำอะไรที่มันเป็นเรื่องดีตามระบบปกติ อันนั้นไม่มีปัญหานะคะ แต่คือถ้าเกิดเป็น agent ของผู้ไม่หวังดี agent ของมิจฉาชีพ agent ของกลุ่มที่อาจจะทำให้สังคมมีปัญหาเนี่ยตรงนี้ก็กลายเป็นปัญหาได้ อาจจะไม่ใช่แค่ระดับองค์กรไหมคะดรคือถ้า Agentic เอ ไอ มันทำงานแล้วก็ให้ข้อมูลที่เป็น misinformation หรือ disinformation เนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดความ
ครับ
วุ่นวายทั้งระบบได้
คือคือจริงๆทุกวันนี้อย่างอย่างแก๊ง call center ใช่ไหมครับไม่ต้องมี
ค่ะ
เอ ไอ มันก็มันก็ป่วนได้เยอะแล้วใช่ไหม
ค่ะ แล้วถ้ามี เอ ไอ จะขนาดไหน
ถ้ามี เอ ไอ ผมคิดว่ามันก็เหมือนกับเราสามารถคนที่ทำแก๊ง center call center ก็คือสามารถมีพนักงานที่ call ได้ไม่จำกัดสามารถปั๊มออกมา
ค่ะ ค่ะ
ได้เรื่อยๆแล้วก็อาจจะดูพฤติกรรมได้ด้วยว่ากลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้ถ้าเป็นคนสูงอายุอาจจะต้องใช้เสียงโทนประมาณนี้
ค่ะ
story ประมาณนี้ถ้าอายุสามสิบต้นๆก็อาจจะเป็นอีกโทนหนึ่งอะไรพวกนี้มันก็จะจะลำบากมากขึ้น
อืม ค่ะ
แล้วก็จริงๆแล้วในมุมของ security เนี่ยมันมันไม่มีอะไรปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกมันเหมือนกับการสร้างกำแพงเมืองนะครับ
ค่ะ
ถามว่าถ้าข้าศึกมาเยอะจริงๆอ่ะกำแพงเมืองอ่ะมันจะพังไหมมันพังแน่นอนอยู่แล้วเพียงแต่ว่า กำแพงเมืองอ่ะมันต้องใหญ่พอว่าข้าศึกเห็นแล้วไม่คุ้มที่จะตีเมือง เพราะฉะนั้นกลับมาที่ภาพถ้าถ้าซูมกลับมาที่ภาพขององค์กรเนี่ยอาจจะต้องดูครับว่าไอ้สิ่งที่เราต้องการปกป้องความลับข้อมูลเราเนี่ยมูลค่ามันประมาณเท่าไหร่ แล้วค่าใช้จ่ายในการทำกำแพงขึ้นมาเนี่ย มูลค่ามันประมาณเท่าไหร่ บางทีไอ้กำแพงมันอาจจะแพงกว่าของที่อยู่ข้างในก็ได้นะครับ
อืม
ในเคสเนี่ยมันในการป้องกันเนี่ยมันอาจจะ ต้องเปลี่ยนแนวคิดนิดหนึ่งไม่ไม่ไม่ได้ป้องกันในเชิงที่ว่าจะต้องไปสร้างกำแพงเพราะกำแพงมันแพงกว่าเมือง
ค่ะ ค่ะ
เออแต่อาจจะต้องตีไปเลยว่าเฮ้ยถ้าข้อมูลนี่มันรั่วไหลไป บริษัทจะทำยังไงต่อนะครับก็ผมคิดว่ามันเป็น challenge ที่ที่ ที่ไม่ใช่อยู่ในแค่ของเทคโนโลยีอย่างเดียวนะคือทางผู้บริหารเองก็ต้องให้ความสำคัญตรงนี้ด้วยเพราะว่าอย่างที่ผม
ค่ะ
เล่าตัวอย่างไปเนี่ยบอกว่า ถ้าข้าศึกตีเข้ามาได้เราจะทำยังไงกับข้อมูลข้างในต่อเนี่ยบางครั้งมันไม่ใช่ decision ของพนักงาน ไอ ที มันเป็นมันเป็นพนักงานของมันเป็น decision ของผู้บริหารว่าแบบเฮ้ยถ้าข้าข้าศึกยอมถล่มกำแพงเมืองมาที่มันหนาขนาดนี้เข้ามานะ ก็ปล่อยมันไปเถอะอาจจะเป็นแบบว่าเราอาจจะต้องมี strategy อื่นในการสร้างเมืองสำรองแทนอะไรก็ว่าไปพวกนี้ครับก็ก็เป็นแผนที่ผู้บริหารจะต้องมาวางไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเหมือนกัน
อืม ค่ะ แต่นั่นคือระดับองค์กรนะคะ แต่คือถ้าเมืองของเรานะคะ มันหมายถึงประเทศ มันหมายถึงข้อมูลที่เป็นข้อมูลสำคัญของแบงก์ชาติกระทรวงการคลัง
ใช่
หรือว่าหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานความมั่นคงภาครัฐเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็ควรเป็นอย่างยิ่งใช่ไหมคะที่ต้องสร้างกำแพงเมืองให้มันมั่นคง
ใช่ครับใช่ครับคือมันก็ต้องมองว่าว่าศัตรูเป็นใครนะคือโดยมากปกติแล้วหน่วยงานของแบงก์ต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีไอ้กำแพงเนี่ยที่มันหนา
ค่ะ
หนักๆอยู่แล้วที่ถ้าแบบคุณรวยไม่ถึงจริงๆคุณจะแบบ ไม่บุกเข้ามาเพราะมันไม่คุ้มค่าทำลายกำแพงเลยครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็ เอ่อ อันนี้เราพูดถึงแบงก์เนาะแต่มันก็จะมีหน่วยงานอื่นๆที่ไม่ใช่แบงก์เช่นแบบเรื่องของหน่วยงานที่
ค่ะ
ด้านดูด้านพลังงานหรือว่าด้านสาธารณสุขต่างๆที่งบประมาณอาจจะไม่ได้สูงเท่าแบงก์มันก็ต้องมาดูว่าเราจะป้องกันพวกนี้ยังไงส่วนใหญ่แบบเราอาจจะไม่ค่อยเห็นภาพว่า
อืม ค่ะ
ว่า มีคนมาโจมตีโครงข่ายพลังงานไฟฟ้าของเรานะแต่ว่าถ้าในจุดที่บ้านเมืองมันถึงวิกฤตจุดหนึ่งเกิดปัญหาขัดแย้งเกิดขึ้นเกิดสงครามเนี่ย ไอ้โครงข่ายพลังงานไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นอันแรกที่โดนก่อนเลยนะครับการที่เขามารู้ข้อมูลตรงนี้ของเรามากขึ้นเนี่ยมันก็สามารถคำนวณได้ว่าถ้าจะล้มโครงข่ายพลังงานไฟฟ้าของของไทยอย่างเงี้ยควรจะต้องไประเบิดจุดไหนก่อนจุดไหนหลังมัน
อืม ค่ะ
ซึ่งไอ้การโจมตีเรื่องพลังงานพวกนี้มันก็ ผมว่าก็เป็น standard strategy ของการทหารนะใช่ไหมครับตอนที่ยูเครนรบกับ
ค่ะ
กับรัสเซียเขาก็มาโจมตีไอ้ตรงนี้ก่อนเป็นอันดับแรกหรือว่าเอาใกล้ๆตัวไทยไทยกับพม่าอย่างเงี้ยเราก็ไปตัดไฟ
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาก่อนนะก็ผมว่าก็เป็นเรื่องที่ สำคัญในแง่ของ Cyber Security